มาแล้วโอ้ช้างแดงมาเลย ตอนนี้ก็อยู่นี่นะคะอยู่
น้องขวัญ
ถึงนะปากทางเข้าวัดป่าแล้วนะคะ
น้องขวัญ
นู่นค่ะน้องขวัญนะคะน้องขวัญได้ยินเสียงพี่แอน โอ้ยโอ้ยวิ่งมาเลย วิ่งมาเลย
วิ่ง วิ่ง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 
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาน้องโฟออกออกออกโอ้ยโอ้ยวิ่งมาเลย
โอ้ย อุ้ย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 
ปาดดูนะคะ
วิ่งอย่างเร็วอะ
อุ้ยวิ่งอย่างเร็วอ่ะ
วิ่งแข่งคนก็ชนะว่าดี
<laughs> อุ้ยเอาเอาวิ่งไปตรงไหน โอ้ยรีบเลยนะคะโอ้รีบไปหาน้องขวัญนะคะ ค่ะ ก่อนจะถึงน้องขวัญนะคะก็มีปุกกี้นะคะบอแวะนะคะสิตรงไปหาน้องขวัญอย่างเดียวเลย คิดฮอดบอก เอาเอาบอกกันก่อนบอกกันก่อน โอ้ยคิดถึงจังเลย น้องแอนรีบวิ่งมาหาน้องเลย โอ้ยน้องขวัญคิดถึงพี่ไหมน้องขวัญ น้องขวัญคิดถึงพี่แอนไหมพี่แอนคิดถึงจังเลย โอ้ยเนาะ ทำไมน่ารักแท้ โอ้ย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 เอาเอาจกจกเอาคุยกันเอาจกเว้ากัน เอา เอาคุยกัน อื
ดมตูดกันปะเนี่ย
ม เอาน้องแอนก็ล้วงเอาล้วงเข้าไป จกเข้าไป
สงสัยจะให้มีลูก
อืม ไหนทำไมไม่มีเสียงเลยคุยกันในใจเหรอ โอ้ โอ้ สงสัยจะคุยกันในใจ เอาเอา ไหนคุยเรื่องอะไรกัน ไม่เห็นคุยให้ฟังเลยไม่เห็นมีเสียงเลย สงสัยจะคุยกันในใจบ่นี่ คุยกันในใจเหรอคะน้องขวัญ โอ้ย ไหนน้องแอนถามอะไรน้อง <laughs> โอ้ยเหมือนเหมือนนานๆได้มาเจอกันเลยนะน้องแอน โอ้ยเนาะ อืมเอา คือโจ๊กโจ๊กกันยัง โอ้หนอ นี่เป็นการคุยกันเหรอน้องแอน <laughs> เออ เอาหูกลาง หูกลางทำไม หูกลางทำไมคะ โอ้ยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยอืมจกหูเขาอีกเอา เอาจกแน่จกแน่โอ้ยกอดหัวเอากอดกอดเอา เอาเอาอุ้ยแววตาน้องแอนนะฟินมากเลยนะคะ อ่ะน้องขวัญกอดหน่อยให้น้องขวัญกอดหน่อยอ่ะกอดหน่อยค่ะกอดหน่อยค่ะพี่แอน โอ้ย เนาะ <laughs> ดูน้องขวัญทำหน้า โอ้ยเป็นตาหักขนาดเลย ฮะ นิ่ง เอ้ยโอ้ยโอ้ยอันไหนอันไหน เอา น้องขวัญกระจก อืม
เออ อะไรคลิปนะจูน่ะ นะตัดโดน่ะ โอ้ เออ
อืม
เอออาจารย์เป็นไงเยอะ
เอา น้องแอนยืนนิ่ง <coughs>
เออฟ้าหุสละอะไรคลิป
เนาะ อืมตัวนี้หันหลังให้ หันหน้าไปทางนู้นเหรอ ตอนนี้ก็คือคุณตาปล่อยเลยนะคะ ฟิน ฟินเหรอฟินเหรอน้องแอน โอ้ยดูทำหน้า ดูทำหน้าทำตาโอ้ย เป็นตาหักขนาดเลย อยู่นี่เด้อ อยู่กับน้องนี่แหละโอ้ยบ่ดื้อเลย หนูไม่ดื้อเลยค่ะ นะคะหนูน่ารักมากนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ อืม ถูอีกแล้ว ยังไม่หายคันอีกเหรอน้องแอน อืมไปไหนไปไหน ไปไหน จะเข้าป่าคืนบ่ พอแล้วพอแล้วคุยกันพอแล้ว เอาเอาไปไหน เอาน้องขวัญน้องขวัญถามพี่แอนสิพี่แอนจะไปไหนอ่ะ พี่แอนจะไปไหน สิเขาป่าบ่ เอาเขากับเขา อืมหนูจะไปถูต้นนั้นหนูยังถูไม่พอเลยหนูยังถูไม่สะใจ อะไรอะไร โชว์อะไร โอ้หนูโชว์เขี้ยวหนูก็มีเขี้ยวเด้อหนูก็มีเขี้ยวนะน้องขวัญบอก
Thôi thôi. Nè.
เอา ยังคันอยู่
Vô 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 ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Đi cuốn. Cuốn cuốn. Cuốn.
อือดูแววตาน้องแอน สดชื่นมาก ม้วนบ่น้องหลาม้วนบ่ อืม
Thôi thì thôi mà. Này. Này nữa.
น้องแอนจะไปไหนจะไปหาเห็ดบ่เห็ดบ่มีดอก เมิดแล้วเห็ดเมิดแล้ว
Thôi. Thôi mà. Thôi mà.
น้องแอนจะเข้าป่านะคุณตาไม่ให้เข้าพอแล้วพอแล้ว
À, lên nè. À. Lên nè. Mẹ. Ba ba lên nè.
พอแล้วล่ะคนงามพอแล้วที่ไปสาย
Ba. Mẹ. Ba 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 ba.
<laughs> โอ
Lên nè.
้ย
Ba. Đi cuốn.
อ่ะไปหาน้องไปหาน้องก่อนไปหาน้องก่อนเอาเอาไปคุยกันก่อนไปคุยกันอีกไปคุยกันอีก คุยกันอีกเอา ตีหางทำไมคันบ่ ฮะ คันเหรอน้องเอ็น
กลับบ้านเรา
อ่านะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ